ปู่ชานมาแล้วค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน
ทำอะไรกันอยู่
มามาเข้ามากินกาแฟปู
มียาย้อมผมไหม
ช้า มี
ฮะ
มันไม่มี
เมื่อวานนี่เหลือเจ้าโบมาโนตายโน
โอ้
นึกว่าถามอะไร
ย ไม่ยอมผม
ตาชานมาถามหานะ
ถามยาย้อมผมเขาก็ย้อมหมดแล้วมันไม่หมดเขาก็ไม่เก็บไว้หรอกเพราะว่า
มันหมดเหลือเมื่อวานนี้น่ะเหลือตั้งเยอะเนาะ
เข้ามากินกาแฟก่อน เชิญเขาเข้ามากิน
กิน
เมื่อ
กาแฟก่อน
บอกกาแฟหรือไม่เอาเดี๋ยวนี้
วานนี้น่ะเหลือตั้งเยอะ จนแจ๊ดย้อมน่ะจน
จนได้เกือบจะได้เททิ้ง
แจ๊ดย้อมก็จนผมมันหนาๆจนพอ
จนพอเลยค่อยยังคิดฮอดว่าเจ้าไปใส่
นี่ละอันนี้ข้อยก็เลยยอมมันเหลือเขานะเลยคิดมันสิได้
บางแน่ตาทายอม
สีเพนเหรอสีหยังสีดำ
แบบนี้
แหน่ไปให้เราเบิ่งปะ
บ่
นี่สีนี้สีของ
โอ้ไม่
มันไม่ได้
ค่อยนี่
เอา
สีดำได้นะสีนู่นนี่เขาไม่ได้เอามาเนาะ
ถ้าไม่เอา เดี๋ยวว่าจะไปซื้
นี่
อที่เตางอยอยู่
ในเฮือนอายมก็มี
มัน
นะที่เตางอย
อันแบบเป็นซองนะ
แบบสระ
แบบเป็นหลอดนะ
เจ้าจะไปซื้อแล้วให้มาย้อมนี่บ่
เดี๋ยวไปซื้อ้
โอ
ลงมาเตางอยก่อนวันไหนลงมาเตางอยก่อน
ฝนตกอันนี้เขาเราก็ไม่ไปเนาะ
เออฝนตก
ไม่งั้น
อ๋อ
ไม่ไปเลย
ก็ให้แจ๊ดซื้อมาให้เมื่อวันนี้แจ๊ดไปในเมือง
ไปโทรไป
บอกว่าเอาสีดำ
สีดำเออ
เอาสีดำบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมไม่เอาสีโคกน่ะโคกก็ดำ
เคย เคยยอมแล้วสองครั้ง
โอ้
เคยยอมแล้วสองครั้งสีด
ทำไมเห็ดล่อโป่งยอมบอกเข้ามาจากเธอ
เราใส่รองเท้าแก
ำอืม
ก็ถอดก็ได้
สีดำ
ถอดได้มะเขือบูท
เดี๋ยวฝากให้แจ๊ดซื้อมาให้
ฝนตก อืมขอซื้อมาให้
เอาสีดำเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าเอาอะไรผสมอะไรมันถึงจับผมเราแล้วก็ อ่า
แต่สีนี่ไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่กัดหนังไม่กัดหนังหัว
ชอบสีดำ
กินกาแฟมา
ชอบสีดำ
มาปู
ชอบสีดำยอมยอมให้มัน
ทอดเข้ามานะ
อืม
ทอดเข้ามา
เข้าไปทำไมเนี่ย
เข้ามากินกาแฟ อุ้ยลูกสาวก็บ่จักแนวเชิญเนาะ
กินกาแฟ
สั่งลูกสาวดิ
มามามา
จะเป็นกระปอมอยู่นั่นบอก
เพิ่ง มาเปลี่ยนเสื้อผ้าฝนตกมันเปียก
อ๋อ
มาแต่สิเหลือเดี๋ยวนี้
มาแต่นา
แต่หน้ามาแต่หน้ามาแต่หน้า
นั่นผ้าก็เช็ดไปเลยนะเดผ้าเช็ดตีนมี
มาแต่หน้า
เอาเช็ดเท้าแล้ว
อยู่ไปชงกาแฟให้แกหน่อยตาถา
มาแต่หน้าไม่ต้อง มาเล่นเฉยๆ
น่ะ
มาเล่นเฉยๆนะ
กินโรสกาแฟน่ะ
พ่อแต่เดี๋ยวอาถามตาชาญต่อเลย
มาเล่นหน่อย เดี๋ยว
ว่า
ว่า
ยายกับตาน่ะ
ตาชาญกับเอไม่ใช่ตาถากับยายรองเนี่ยพบรักกันเนี่ยที่แปลงผักจริงไหมตาชาญโตหรือยังนะตอนนั้น
โอ้โห้
โอ ย
มันก็บ่โตก็บ่ได้เว้าแล้วบ่จักสิว่าแล้วเนาะ
จากมันเว้าไปสั่งว่าจังสั่นว่าโตแหม่ งึดหลาย
ถามแบบ
ตา ตาสารตาสารเดี๋ยวจะตอบให้เดี๋ยวจะตอบ
ตลกเนาะ
ให้แกกิน
ให้นะครับเดี๋ยวจะตอบให้นะครับ ยายลองเออแล้วก็น้องถา น้าตาจะตอบืให้
อ ม
ช่วงนั้นสหายใช่ไหม
นั่งดีคุณ
อืม
นั่ง
ช่วงสหายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ว่า
อืม
ช่วงนั้นแหละ
อยากส่งกาแฟพัดเกบอกไม่ต้องแล้วครับ
อืม
ช่วงนั้นน่ะมันเป็นอย่างนี้ช่วงนั้นน่ะ
ไม่ชอบ อืมน่าจะกินมาแล้ว
ปลูกผัก
นานปลูกผักอีหลี
ปลูกผักห้วยประสาน
ห้วยนี่เลยว่าแกงของคุณ
ห้วยประสาน นี่ก็มีนี่ก็มี
อืม
ที่ปลูกที่ห้วยบางทรายก็มีก็ปลูก
อืม
แรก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 ๆนะ เริ่มปลูกผักแรกๆนะ อันนี้
อุ้ยตั้งแล้ว <laughs> ตั้งแล้ว
อดีตนะอดีตนะอดีตนะ
ตั้งแล้ว
เล่าถึงอดีตนะ
ก็อดีตนี่แหละเขาอยากรู้
อดีตนี่แหละเขาอยากรู้
อืม
เออเล่าถึงอดีตนะก่อนจะได้พบรักนะ
อ่า อ่า
ยายจำลองนะก่อนจะได้พบรักนะ ยายจำลองก็มาอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ไปนะครับแล้วไปต่อนะครับแล้วก็ไปต่อ คุยกันนะครับ
เอาเล่าต่อเลยเป็นยังไงก็จะ เป็นเขาเรียกว่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม
ตาชาน
่ รู้จักไม่รู้จัก กับ สถายายจำลองนะเพราะว่าเขาไปทำสวนที่นาลุงแต่ที่นาที่บางทรายเขาไป
อ๋อ อ๋อคนละสวน
คนละที่ คนละที่กันคนละที่กัน คนละที่กันแต่สำหรับ การพบรักเนี่ยมันก็เป็น อาจเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกประสัตถาจะ
ครั้งแรกเลยถ้าถามไม่เคย
ไปอันจักรยาน จักรยานปัดฝุ่นอยู่
เออ
อันไว้
เตางอย ห้วยผักหนาม
อืม
อะไรนะ นี่นะบ้านกุดบุญนี่นะ
อืม
อืมปฏิบัติครั้งแรกจึงได้รักไปเรียนเจ้าอยู่
แล้วก็แล้วก็เคย แล้วก็เคยยกเลิกกันครั้งหนึ่งเนาะ
อืม
อืม
สุดท้ายก็กลับเข้ามาเหมือนเดิม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นะ
เขาเรียกว่าอะไร
อืม
เขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาส
เออ
เออ
บุพเพสันนิวาสเหรอ
บุพเพสันนิวาส
ตอนนั้นก็ปู่ก็มีลูก
อืม
เป็นไข้เนาะ ลูกเจ้าเป็นไข้เนาะ
โอ้ตอนนั้นตอนนั้นก็ใช่ใช่ลูกที่ตายไปน่ะลูกที่ตายไปน่ะเป็นไข้
ตอนที่ยายเข้ามานะ ยายก็เข้ามา
เป็นไข้
อืม
น้องเป็ดหรือพี่เป็ดนะ
แป๊มแป๊ม
น้องน้องแตน
น้อง
มัน
น้องสี
ชื่อ
ชักจะ
ชื่อ
แปน
จำไม่ได้
แปน
แปนซื้อแปนซื้อจริงก็
แล้ว
ชื่อแป้น
บังออน
ชื่อแปน
บัง
ว่า
ชื่อบาง
ออน
คนไหนก่อน
ออน
บังออน
คนไหนหลังเท่านั้นแหละจะ
ตอนนั้นนะเขาหน้าตายเกิดหรือยังปู่ยังเลย
ลืมแล้ว
ยังยัง
เนาะ ยายเข้ามาฉีดยาเด้เป็นหมอสมัยนั้นตอนที่
ยังไม่เกิดยังไม่เกิดหน้าตายังไม่เกิด
อ๋อตอนเป็นสหาย
อ่า เออ
อ่า
ตอนเราอยู่ตะป่า
ตั้งแต่เป็นสหายน่ะหน้าตายังไม่เกิด
แต่ตอนนั้นนะปูชานะเป็นคนขยันจริงๆ
อืม
แกไม่ท้อถอยได้ถึงจะลำบากก็เลี้ย
เออ ก็ช่วยกัน ก็ช่วยกันทำ
งครอบครัวเลี้ยงยายสมควรหนูสุดยอด
อืม ช่วงนั้นมันยากจนเนาะข้าว
ใช่
ยากจน
ใช่
ก็ได้ เราได้น้อยเนาะข้าวนะ
โอ้ได้หนึ่งใส่
ตอนนั้นน่ะจริงๆ
ยังขอข้าวกินเด้อช่วงนั้นยังขอข้าวกินเด้อ
กอยเด้ แมนอยู่
ถ้าใครมีลูกเยอะนี่โอ้ยิ่งลำบาก
เนาะ
อืม
อืม ข้าวหนึ่งกระสอบก็600 บาทก็ยังไม่มีปัญญาจะซื้อนะ
โอ้ยไม่มีปัญญาซื้อไม่มีเงิน
ต้องไปซื้อต้องไปซื้อเป็นกิโล
เงินหายากตอนนั้นน่ะ
อ่าไปซื้อเป็นกิโล
ลำบากนะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียน่ะปู่ชานะเห็นแล้ว
ช่วงนั้นนะ ไปซื้อเป็นกิโล
แล้วก็มันไม่เหมือนทุกวันนี้นะถ้าได้เยอะก็ทิ้งขึ้นรถนะ สมัยนั้นน่ะต้องเอาบ่าเบกนะ
อืม โอ้ยใช่ก็ต้องหาบ
หลายก็เอามาไม่ได้
อืมมาไม่ได้
เอามาไม่หมดไม่แพ้เอามาไม่หมดเพราะมันหนัก
หาบกลับบ้านนี่บอก
เดินไกลด้วยนะตั้งแต่นี้เต่างอยนะอ่านเอากี่กิโล
เดินนะเดินนะ
เขาให้เยอะก็
หา
แล้วหาบด้วยถ้าไม่หาบก็ต้องออง
เอามาไม่ได้
ซื้อเขาซื้อเขา
ไม่อองก็ต้องแบกแล้วแต่ใครจะถนัด
ซื้อเขานะช่วงนั้นซื้อข้าวกิน ต้องไปซื้อข้าวเปลือกแล้วก็ไปจ้างเขาสีเนาะสมัยนั้นนะ
แพงสุดนะปีนั้นน่ะ
แต่สหายก็
แม่ไปนะน่าจะโลเท่าไหร่น่าจะ
นะ สหายก็อยู่กับพวกเรา โอ้วันนี้
อะไร
ยายจำลองทำ
หมื่นละ 80มั้งแพง
อืม
ปูพื้นใหม่แล้วนี่
ที่สุด
เออก็เจ้าบ่เบิงมื้อนั้นกระปูอยู่ไหม้
โอ มาวันนั้นยังไม่เห็นทำเลย
อ่าอุ้ย
มาวันนี้โอ้โห
ทำแล้วเนาะตา
ไม่ใช่มาวันนั้นก็ทำแล้ว แต่ยายจำลองแต่ตาชานไม่ดูเอง
โอ้ เหรอ นี่เครื่องแต่งตัว
ต้องใช้แกดูแต่ข้างบน
ตาอยากร้องเพลงก็เปิดเสียบร้องได้บ้านยาย
ไม่
คุณเพิ่นมาสำรวจ
เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
วันนั้นเพิ่นมาไม่เห็นเพิ่นไม่ได้ดู
โอ้โห เพียบเลยนะ
มันไม่ได้ดูพื้น
อะไรนี่ยายจำลองอะไรนี่
อันนั้นแอร์
โอ้มีแอร์ด้วย
พัดลมแอร์
พัดลมพัดลม
พัดลมแอร์โอ้พัดลมแอร์โอ้ยายจำลองมีอะไรครบเลย
พัดลมแอร์
ตาชานมาสำรวจบ้าน
เนาะเนาะ
แต่มันเก่าน่าจะกินไฟเลยไม่ใช้
ยาย
จะไปให้พี่สาวแต่ยังไม่ได้ไป
ตาใช้ไฟอยู่เถียงนาสบายสายพลังแสงอาทิตย์ไม่ได้เสียค่าไฟ
โอ้ เออใช่
ไม่ได้เสียค่าไฟเลยนะ
ไม่ได้เสียค่าไฟ
ก็มีตู้เย็นมี
เอาแม่ตาอยากได้นะอันนั้นค่อยเอามาเมื่อเช้านี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตาเพิ่งกินข้าวอิ่มแล้วเข้ามา
เจ้าคิดว่าผลไม้อะไรเหรอนั่นน่ะ
ส้มโอ
นั่นก็ฮู้จักเด้อ
ใช่ไหม
ไม่ว่าสิตัวเราได้ว่าเป็นมักนาว
แม่
เอ้
อุ้ยฉันเล่าสิเป็นพ่อเจ้าได้จังใด
ยส้มโอ โอ้มะนาวอยู่ภาคใต้แพงเด้อกิโลละ100 บาทด้วยมะนาวนะแต่บ้านเราไม่ค่อยกินมะนาวเหมือนภาคใต้นะ
ไม่เขา
ใช่ใช่ใช่
แกงอะไรเขาก็ใส่
ในเมืองเขา
เขาแกงส้ม
เออเขาใส่ตลอดส่วนมาก
เขา
แล้วก็ในเมืองเขาจะกิน
ชอบแกงส้ม
เปรี้ยวกว่าเราเลยนะเขาส่วนมากเขาทำ
ตำมะละกอ
ขมิ้น
ยำทำ
เนี่ยโอ้ตำมะละกอเนี่ยใส่เยอะนะ
ขมิ้นนี่เขาก็เอาอยู่ตลอดพวกขมิ้น
ใส่เยอะด้วย ใส่เยอะด้วย
แต่เราไม่ค่อยใช้
คลิปแค่นี้
ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิป